ผมพูดถึงว่าการเป็นผบ.ผม3 ปีมาที่ผ่านมานะผมเผชิญกับสถานการณ์อะไรมาบ้าง สถานการณ์ความขัดแย้งสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นก็ไม่รู้ว่าพวกไหนเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นมาแล้วผมก็เตรียมการของผมก็คือฝึกกำลังพลเราให้มีความระมัดระวังปลอดภัยจะดูแลประชาชนได้อย่างไรนั่นคือสิ่งที่ผมเตรียมการ และในเมื่อถึงเวลาวันนั้นก่อนผมก็เสียอายุได้6 เดือน เกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยคุณไม่ต้องยิ้มเลยนะไอ้พวกนั่งอยู่ทางเนี้ย ยิ้มแบบไม่รู้สึกรู้สาอะไรทั้งสิ้นเนี่ยคนตายคนเจ็บไปแล้วเท่าไหร่ นะเพราะฉะนั้น ผมก็ต้องตัดสินใจแล้วไม่ได้ตัดสินใจ ก่อนหน้าด้วยอะไรด้วยวันนั้นเท่านั้นเอง นะที่คนของท่านบางพวกบอกก็ไม่ต้องอยู่กันแบบนี้ ถ้าทหารไม่ออกมาทำงานก็อยู่กันแบบนี้แหละครับ งบประมาณทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำ รับผิดชอบกันหรือเปล่า ตอบมาสิ เพราะฉะนั้นอย่าทำหน้าเยาะเย้ยแบบนี้ผมไม่ชอบขอบคุณครับ ฝาก ไปถึง สมาชิกผู้ทรงเกียรติด้วยนะครับก็มีหลายเรื่องที่มีการกล่าวพาดพิงขึ้นมา ผมก็จะเป็นต้องชี้แจงนะครับก็อาจจะพูดเร็วไปนิดนึงพูดไม่ชัดบ้าง กลืนน้ำลายบ้าง เพราะผมเป็นมนุษย์ นะฮะ นั้นท่านพูดเก่งก็เรื่องของท่าน ซึ่งถ้าเขาซื้อของเขาถึงเสีย ด้านการเกษตรเรื่องน้ำเรื่องต่างไม่มีการเสียภาษีสำหรับเกษตรกร ท่านต้องดูว่ารายได้ประเทศมาอย่างเงี้ย
ท่านนายกครับ มีสมาชิกประท้วงครับเชิญนะครับ
ว่าไงฮะ
ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่นะครับ ผมขอประท้วงนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับตามข้อบังคับ ข้อที่ 20 นะครับคือผู้ใดก็ตามที่จะกล่าวถ้อยคำในรัฐสภาเนี่ยนะครับ จะต้องกล่าวถ้อยคำกับประธานรัฐสภาเท่านั้นนะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าท่านนายกกล่าวกับท่านประธานเนี่ย แบบนี้จะถูกต้องเหรอครับ
ขอบคุณครับ
นะครับ
ขอบคุณนะขอโทษฮะขอบคุณ คือผมก็อาจจะเคยชินนะผมก็ให้เกียรติท่านประธานสภาอยู่แล้วแล้ว
ครับ
ผมก็หันข้างกับท่านอยู่แล้วนะ
ไม่
วันนี้ท่านได้เปิดได้ยินไปด้วยเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะ
ประท้วงนะท่านประท้วงนะครับไม่มีอะไรผิดหรอกครับไม่มีอะไรผิดครับเชิญนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ ผมต้องการพูดเรียนท่านประธานสภา ผ่านไปยังท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ
นายกไปต้องมองผมก็ได้ครับมองมาตั้งครับ
คืออาจจะไม่เคยชินกับผมกันนะฮะ ผมก็ทนฟังมานานแล้วนะครับ
ขอเสนอพักการประชุม10 นาทีประธาน
ผมกับท่านนะครับผมกับท่านนี้นะฮะ ผมไม่ได้ชี้ท่านนะครับ
อย่าชี้อย่าชี้อย่าชี้ผม
ผมไม่ได้ชี้นะครับ
นะ
ผมไม่ได้ชี้ครับผมหวานเป็นอย่างนี้
อย่าชี้ผม
ผมรู้จักกับ
นู่นหันไปพูดกับประธานนู่น